สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คุยหลังดูนะครับ วันนี้ก็มาพูดถึง การ์ตูนแอนิเมชันอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นแอนิเมชันที่ประสบความสำเร็จมากๆในยุคนี้นะ จริงๆแล้วเขาเนี่ย มี ความสำเร็จมาตั้งแต่ภาคแรกแล้ว อันนี้ก็เป็นภาคที่สองนะครับสำหรับ Zootopia นะครับ ภาคนี้ก็ รอนานนะ รอประมาณเจ็ดปีได้นะถึงจะได้ดูภาคนี้แล้วก็ไม่ผิดหวังจริงนะ ไปดูมาแล้วแล้วก็รู้สึกว่า ดีงามนะ เป็น แอนิเมชันที่ ลงตัวมากๆเรื่องนึงอ่ะ เออ มัน ความเจ๋งของแอนิเมชันสัตว์เนี่ย มันคือการ การที่เราแบบ เข้าใจ character ของแต่ละแต่ละสัตว์แต่ละชนิดเนี่ย แล้วก็ใช้ character ของแต่ละตัวเนี่ยมาเป็น มาเป็นกิมมิค มาเป็น character ของตัวละครนั้นด้วย ซึ่ง วันนี้ก็จะมาพูดถึงภาคที่สองนะ ซึ่งภาคนี้เนี่ย เป็นเรื่องราวของนิกกับฮอปใช่ไหมที่ภาคที่แล้วเนี่ยได้เป็นตำรวจเนาะ ภาคที่แล้ว ถ้าย้อนกลับไปผมก็ไม่ได้ไปดูย้อนนะ ก็พยายามรื้อฟื้นตอนที่อยู่ในโรงนั่นแหละ คือนิกเนี่ย เขาก็เป็นโจรเจ้าเล่ห์นะ สุนัขจิ้งจอกจอมเจ้าเล่ห์ คือเนี่ยนี่เป็นเสน่ห์หนึ่งของหนังเรื่องนี้ก็คือแบบไปดึงตัวละคร ความเป็นสัตว์ของแต่ละชนิดเนี่ยมาใช้เนาะ ส่วนกระต่ายนี่ก็เป็นสัตว์ที่ ที่น่ารักสดใสเนาะ แต่ว่า ก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่าแบบสามารถเป็นตำรวจสายสืบที่บูได้ด้วยแล้วก็สืบได้ด้วย แต่เขาจะทำไม่สำเร็จเลยครับ ถ้าไม่ได้นิกในภาคที่แล้วที่ที่เป็นโจรเจ้าเล่ห์ที่แบบใช้ความเจ้าเล่ห์เนี่ยมาใช้ใน ในการเป็นตำรวจร่วมกัน สุดท้ายก็เลยกลายเป็นคู่กันในภาคนี้เขาก็ ต้องเผชิญหน้ากับการทำภารกิจที่สำคัญขึ้น แล้วก็โดนอิจฉาริษยาจากตำรวจที่มันเป็นแบบ พวกเสือสิงห์กระทิงแรดอะที่แบบเจ๋งๆแข็งแกร่งเนาะตัวใหญ่พี่บึกทั้งหลาย นะครับ ก็ สองเปียกเนี่ยก็ต้องสู้กับคดีที่มันยากๆขึ้น แล้วคดีรอบนี้ก็เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับงู เราเห็นในตัวอย่างนั่นแหละว่า เราเห็นลอกการลอกคราบแล้วก็ได้เห็นแบบอันน่าจะเกี่ยวข้องกับเกี่ยวข้องกับสัตว์เลื้อยคลานแหละ แล้วก็ ผมเองก็ดูจบตัวตัวอย่างอะผมก็ไม่ก็คิดนะว่าแบบเออก็ก็คงใช้งูเป็นตัวร้ายอะ แต่พอมาดูก็อย่างที่ทุกคนรู้ครับนะก็ หักมุมนิดนึงนะครับ แต่ก็ทำออกมาได้ดีนะ จูดี้ฮอปส์ภาคนี้ก็ อ่า เป็นปมเดิมครับ คือมี character ความมุ่งมั่นตั้งใจเนาะส่วน อ่าทางฝั่งของนิก ไวด์ก็เป็น เป็นคู่หูของจูดี้ฮอปแหละภาคนี้แล้วก็เผชิญหน้ากับความ ไม่ค่อยลงตัวนะความไม่ลงตัวที่นี้คือ ผลลัพธ์ที่ออกมามันไม่ค่อยดีจริงๆถามว่าทั้งสองคนตอนที่ผมดู ไปช่วงแรกของหนังเนี่ยมันก็ถือว่าลงตัวนะแต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือแบบไป ทำลายข้าวของรัฐบาลเสียหายนะครับก็เลยถูกจับมา ให้นั่งบำบัดนะครับ <chuckles> เป็นคู่หูที่ไม่ค่อย work นะแต่ทั้งสองก็ ตอนแรกก็ไม่เชื่อแบบนั้นนะจนกระทั่ง เริ่มทำภารกิจเรื่อยๆซึ่งภารกิจในรอบนี้ก็เป็นภารกิจที่เกี่ยวข้องกับ หนังสือเล่มนึงแล้วกันนะครับเป็นเหมือน ของประวัติศาสตร์อะเล่มนึงก็คือเนี่ยที่ทุกคนได้เห็นเนี่ย นะครับก็จะเป็น อ่าเขาเรียกอะไรนะ เป็นเหมือน จารึกของครอบครัวหนึ่งซึ่งก่อนหน้าเนี้ยคนที่เอามา เปิดเผยเปิดตัวเนี่ยมันคือตระกูลลินลินสลีย์ใช่ไหมลินสลีย์ชื่อเพาะชื่อหรูนะก็เป็นเหมือน เป็นแก๊งแมวอ่ะแมวป่าที่แบบ ดูหรูดูแบบพรีเมียมหน่อยเออเขาก็แบบกำลังจะเปิดตัว เอ่อไอ หนังสือเล่มนี้ที่เป็นเหมือนของประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็ ข่าวเหมือนไม่ค่อยดีอ่ะก็คือว่ามี พวกสัตว์เลื้อยคลานพวกงูเนี่ยที่ที่ถูกมองว่าเป็นสัตว์ไม่ดีเนี่ย จะมาขโมยไปนะครับ ก็ ทั้งสองคนเนี่ย ก็ต้องการทำภารกิจนี้สำเร็จก็คือต้องจับเจ้างู <coughs> ก็คือ Gary the Snake <coughs> ชื่อน่ารักมาก ครับก็ ก็เหมือน เหมือนต้องการจะ ตรวจสอบให้ได้ว่าแบบเออ Gary the Snake เนี่ยทำไมถึงต้องมาขโมยแล้วแบบมีปมมีอะไรปรากฏว่าสืบไปสืบมาครับ ก็หักมุมนะ Gary the Snake คือตระกูลที่เป็นเจ้าของหนังสือนี้จริงๆก็คือรุ่นยายรุ่น รุ่นทวดรุ่นอะไรเนี่ยครับเขาทำหนังสือเล่มนี้ไว้เพื่อที่จะเป็นการบ่งบอกว่าเออ เขาเนี่ย ตระกูลสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยเป็นคนสร้าง เอ่อ สี่ฤดูแบบสถานที่สี่ฤดูเนี่ยให้สัตว์ทุกตัวเนี่ยอยู่ด้วยกันได้อย่างสงบสุขแล้วก็เจียดพื้นที่ของสัตว์เลื้อยคลานให้แบบเล็กนิดเดียวแต่ว่าไอ้พวกกลุ่มแมวเนี่ยไอ้พวก ตระกูลลินสลีย์เนี่ยมันก็เป็นพวกหัวหมอเนาะแล้วก็ คือเลวอ่ะพูดง่ายๆนะเป็นเป็นแก๊งเลวนะครับก็ ต้องการจะ เห็นช่องว่างแล้วกันแล้วต้องการจะ เอาผลประโยชน์ทั้งหมดเข้ากับตระกูลของตัวเองนะครับก็ เป็นตระกูลที่เลวมากนะครับซึ่งในตระกูลเนี่ยก็จะมี ตัวพ่อเนี่ยอันเนี้ยร้ายสุดนะครับแต่ก็จะมีอีกตัวละครหนึ่งก็คือตัวลูกที่เป็นตัวที่มาอยู่กับ เอ่อ Gary the Snake เนียนก่อนเนียนมาอยู่เพราะว่าแบบเฮ้ยกูไม่ชอบตระกูลกูเพราะว่ากูโดนตระกูลกูบูลลี่มาตลอด ก็เลยเกาะ Gary the Snake นะครับมา บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเองแต่สุดท้ายก็คือ <coughs> ก็จะ take credit เหมือนกัน นะครับโอ้โหคือน่าสงสารมากแล้ว Gary เองสุดท้ายเนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมดูหน้าดิคือแบบ ไม่มีความน่ากลัวมันน่ารักอ่ะเออเขาทำให้เรารู้สึกน่ารักนะสัตว์เลื้อยคลานน่ารัก ก็สุดท้ายเนี่ยก็ได้ เอ่อ ทางฝั่งของจูดี้ฮอปเนาะมาช่วยแบบ ตลอดทางเส้นทางนะครับ ในระหว่างทางที่ จูดี้ฮอปจับได้แล้วเนี่ยว่าแบบ ไอ้แกรี่เนี่ยเป็นเป็นฝั่งดีเนาะต้องการจะพิสูจน์ตัวเองเฉยๆ ก็ร่วมที่จะมาช่วยเหลือแกรี่ด้วยแล้วก็ในระหว่างนั้นแหละที่คู่หูก็มีการทะเลาะกันนะครับก็เป็นเรื่องดราม่าแล้วกันที่แบบสองคนที่ทำงานร่วมกันเนี่ยเห็นต่างกันคนนึงก็ทำงานอีกแบบนึง อีกคนนึงก็ทำงานอีกแบบนึงก็มีการเถียงกันเล็กๆน้อยๆแล้วก็เห็นไม่ตรงกันนะครับสุดท้ายพอภารกิจมัน เจอ วิกฤตต่างๆนานาเนี่ยก็ ทำให้ทั้งสองคนได้รู้ว่าเออจริงๆแล้วแบบ ทั้งสองคนนั้นก็คือรักกันแหละเป็นห่วงกันแหละแล้วก็ที่ทำแบบนั้นก็เพราะว่าฉันเป็นห่วงเธอที่เธอทำแบบนั้นก็เพราะว่าคือต่างคนต่างมีเหตุผลแต่ว่าที่ ทั้งสองคนไม่ ไม่ลงรอยกันนะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้สื่อสารกันอย่างชัดเจน ก็ได้ข้อคิดพอสมควรนะในเรื่องของการ ทำงานกลุ่ม ในการการ เดินทางร่วมกับใครสักคน นะครับ สุดท้ายก็ ก็ happy ending อ่ะตามประสาก็คือตัว สัตว์เลื้อยคลานก็ได้พิสูจน์ตัวตนเนาะว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ย มาผู้มาก่อนกาลนะเขา เขา เขามาอยู่ในพื้นที่นี้มาตลอดแต่ว่าด้วยความที่เขาอยากให้ทุกคนรักกันอยู่ด้วยกันเขาก็เลยทำจารึกนี้บอกว่าเออเนี่ยคือหลักฐานที่ ที่เขาอะทำด้วยกันสร้างด้วยกันนะครับแล้วก็มันจริงๆมันมีใบสัญญาใบเดียวใบเดียวจริงๆก็ คนดีเนาะเขาก็คงไม่ได้คิดอะไรเยอะเขาก็แค่ทำกระดาษ แผ่นหนึ่งที่บอกว่าเออพื้นที่นี้ฉันเป็นคนคิดเป็นคนสร้างแต่ว่า กระดาษแผ่นเดียวคุณผู้ชมนะแล้วมันก็หลายร้อยปีมาแล้วก็คนรุ่นใหม่ก็ไม่ได้รู้ความจริงอะไรก็ ถูกตราหน้าว่าสัตว์เลื้อยคลานเป็นสัตว์ที่นิสัยไม่ดีนะครับก็ จบลงแบบ happy ending ก็จริงๆมีหลายตัวละครนะน่ารักน่ารัก <laughs> ตัวละคร ที่เราได้เห็นนะน่ารักน่ารักก็ องค์รวมก็จบแบบ happy ending แล้วก็ ทิ้งทวนทิ้งทวนภาคต่อไปก็คือภาคที่สามนะใครที่ไม่ได้ดู spoil เนาะก็ จริงๆไป search เอาก็ได้นะก็เป็นขนนกแหละเพราะว่าที่เราดูมาภาคหนึ่งภาคสองเนี่ยเรายังไม่เห็นสัตว์ปีกเลยใช่ไหม เออเขาก็คง ปูไว้ว่าน่าจะเกี่ยวกับขนนก ครับ ก็จบลงแบบสวยงามนะภาคนี้ผมมองว่า สนุกมากสนุกมากคือภาคที่แล้วอ่ะสนุกไหมผมว่าก็สนุกแล้วนะเออแต่ภาคนี้ผมรู้สึกว่า มันได้ มันได้ความ ครบ องค์ประกอบมากขึ้นอีกนะคือสิ่งที่ได้จากเรื่องนี้คือ ในเรื่องของ คนที่ทำงานด้วยกันสองคนสามคนก็แล้วแต่ที่แบบไม่ลงรอยกันเนี่ย ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องแบบ มีเรื่องที่ติดขัดอะไรกันบ้างนะทั้งชีวิตคู่ทั้งแบบเพื่อนความสัมพันธ์แบบแบบพ่อแม่อะไรนะแต่เพียงแค่แบบลองแบบ คุยกันมากขึ้นเนาะในหนังก็ต้องการจะสื่อกันแล้วว่าถ้าคุยคุยกันมากขึ้นเคลียร์กันมากขึ้นว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกอะไรที่เราทำแบบนี้ เออมันก็ทำให้ความสัมพันธ์มันก็กลับมาโอเคขึ้น นะครับอีกเรื่องนึงที่ผมชอบมากคือใช้ character ของสัตว์เลื้อยคลานคือต้องยอมรับว่าในชีวิตจริงเนี่ย งูมันก็น่ากลัวจริงๆนะในในเชิงของที่เราเป็นมนุษย์เนาะ เราเจอมาเนี่ย แค่เห็นก็น่ากลัวแล้วเนอะไหมการเคลื่อนที่ของมันผิวที่มันวาว อ่า การที่เขามีพิษเนาะคือจริงๆแล้วเนี่ยสัตว์มันก็ทำตามสัญชาตญาณแหละจะบอกว่ามันเกิดมาเลวเลยไหมผมว่า มันก็คงไม่เกิดมาเลวเลยอ่ะเออแต่คงเขาคงต้องป้องกันตัวนะครับสัตว์เลื้อยคลานสัตว์ทุกชนิดอะเนาะเราเองก็เหมือนกัน แต่ หนังเขาต้องการจะสื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ภาพลักษณ์เขาจะแย่เขาจะดู สกปรกเนาะคือในย่านที่สัตว์เลื้อยคลานอยู่มันก็จะเป็นแบบเขตร้อนชื้นนึกออกไหมแล้วก็ ก็เป็นเหมือนถ้าใครดูหนังเกี่ยวกับอนาคอนด้าหนังไปไปแบบจับปลาฉลามอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นโซน ที่สัตว์เลื้อยคลานจะอยู่กันเยอะ มันก็จะดูแบบสกปรกดูแบบ ไม่สมบูรณ์แต่จริงๆเนี่ย หนังเขาต้องการจะบอกว่าภาพลักษณ์ที่เห็นอย่างนั้นจริงๆที่มามันคือเขาเป็นผู้ก่อตั้งนะเขาเป็นผู้สร้างนะซึ่งจริงๆแล้ว สัตว์เลื้อยคลานก็เป็นสัตว์ถ้าเราเรียนชีวะผมจำได้คุ้นๆว่าเป็นสัตว์ชนิดแรกๆเหมือนกันไหมที่ที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้นะครับเออเอาแบบวิชาที่เราเรียนแล้วกันนะไม่นับทฤษฎีสมคบคิดอะไรนะเออก็ เขาก็ต้องการจะสื่อว่าเออไอ้แกรี่เนี่ยที่เราเห็นว่าเป็นงูน่ากลัวทุกคนกลัวทุกคนกรีดร้องจริงๆแล้วเป็นแค่เด็กน้อยคนนึงที่ต้องการจะพิสูจน์ตัวเองว่าเออต้นตระกูลของเขาเนี่ยไม่ได้เป็น คนที่ไม่ดีเขาแค่ต้องการจะพิสูจน์ว่าแบบเออจริงๆแล้วเขาเนี่ยเป็นผู้สร้างด้วยซ้ำแต่สิ่งที่เขาต้องการลึกๆคือแบบแค่พิสูจน์ตัวเองอะว่าแบบ คุณย่าเขาคุณยายเขาไม่ได้เป็นคนผิดนะครับก็ ก็ เป็นอีกหนึ่งข้อคิดที่ดีมากนะครับ แล้วก็เราได้เห็นตัวละครที่มาช่วยเนาะก็เป็น character ตลกที่แทรกเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่ามันครบรสนะ เออนี่ก็เป็นนักร้องของเราเพลงเออต้องพูดถึงเพลง คือ Zootopia เนี่ยเป็น แอนิเมชันที่ทำเพลงยังไงก็ก็ดังอ่ะ คือผมไปนึกถึงกลิ่นอายของเพลงแนวแอฟริกันใครรู้สึกเหมือนกันบ้างนะ เป็นเพลงสไตล์แบบ คือมันจะมีเพลง African Nation Cup ไม่ใช่ คือสมัยที่มันเป็นโอลิมปิกหรืออะไรเนี่ยเออแล้วมันจะมีเพลงของ แอฟริกันแอฟริกาใต้อ่ะเป็นเพลงสไตล์เนี่ยแล้วก็ตั้งแต่ภาคแรกก็จะเป็นทรงนี้นะพอมาเป็น Zootopia สองก็ยังเป็นแบบทรงนี้แล้วผมว่าภาคเนี่ยเพลงติดหูกว่าเดิมอีก เออทำได้ดีมากเพลงของแอนิเมชัน ยุคนี้เนี่ยทำได้ดีแล้ว Zootopia เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แบบเพลงปัง อ่าแล้วก็มีพี่ม้าพี่ม้าเออพี่ม้าก็เป็น นายกรัฐมนตรีที่ ที่ผมไม่รู้ว่าเขาล้อเลียนอะไรหรือเปล่านะ แบบเอานักแสดงมาเป็นนายกอะเนาะแต่ว่ามันก็มีปมเรื่องแบบ คนที่เป็นคน อยู่เบื้องหน้าบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้ร้ายอย่างซับซะทีเดียวอะเนาะเขาก็แค่ถูกชักใยอะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงประเทศเราอะไรนะแต่แบบ เป็นอีกมุมมองหนึ่งแล้วกันที่ พวกลินช์ลีย์เนี่ยมันใช้ ความเป็น character พระเอกอะคือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัว ตัวม้าเนี่ยชื่ออะไรนะ วินวินแดนเซอร์วินแดนเซอร์แค่ชื่อก็เป็นนักเต้นละ ไบรอันวินแดนเซอร์ เขา เป็นนักแสดงมาก่อนเออผมมันจะมีฉากที่แบบไปเปิด Netflix ดูใช่ไหมแล้วนางก็แบบเป็นนักแสดงเนาะแล้วก็สุดท้ายนางก็โดนชักใย จากพวกลินสลีย์นะครับ ครั้งหนึ่งเคยอยู่บนทีวีนะ ก็สุดท้ายก็ คือก็เห็นสิ่งที่ถูกต้องนะก็ช่วยฝั่งถูกนะครับ หนูน้อยอันนี้เป็น adorable ตัว quokka ผมรู้จักนะ small Australian musk who help Judy and Mix in a few issue in a new partner อ๋อเป็นนักบำบัดเออเขาเป็นนักบำบัดชาวออสเตรเลียนะ เออก็ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่โผล่เข้ามาก็ น่ารักดีแล้วก็คอยให้คำแนะนำแล้วกันแต่ว่า ไม่ได้อยู่กับเขานานนะครับแล้วก็น้องสล็อต The Flash นะครับ My name is Flash ก็ ก็ เป็นตัวละครที่ทุกคนเฝ้ารอคือพอพอตัวละครน้องเปิดมาคือจริงๆมันเกิดแล้วแหละว่ามีอยู่คนเดียวที่พอจะขับรถซิ่งมากๆได้เนี่ยก็ Flash ก็โผล่ขึ้นมาแล้วก็เป็น keyword สำคัญที่ช่วยชีวิต ตัวละครของเรานะครับแล้วก็ยังมีตัวละครอีกมากมายเนาะ โอเคนะครับก็ สนุกมากสำหรับเรื่องนี้นะครับ Zootopia สอง ก็ใครที่ยังมีอยู่ในโรงนะเออผม หนังเนี่ยเข้าฉายไปตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด November แล้วนี้มันวันที่ นี่มันวันที่เก้า December แล้วนะครับก็ยังอยู่ในโรงนะเป็น แอนิเมชันของ Disney ที่ดีงามอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็ไปดูกันได้นะครับโอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามนะครับก็มีใครคอมเมนต์อะไร พูดคุยกันได้เสมอนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับส่วนนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ